สวัสดีครับ พบกับกฤช เพชรยนต์นะครับ วันนี้เรามาดู เอส ยู วี บ้าง ตัวนี้เป็น CRV สองจุดสี่ นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงแค่แสนเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสน กว่านะ สาม ส่วนหลักๆครับ วันนี้จะมาดู หนึ่ง รอบสภาพภายนอก สอง ออปชั่นภายใน สาม แล้วก็ห้องเครื่องนะครับ ที่รับประกันว่าที่เพชรยนต์ไม่มีการชนหนักแน่นอน และในส่วนของรับประกันในส่วนของ มอบรถจะตรวจทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเจ็ด ก่อนมอบรถให้กับทางลูกค้านะครับ ไว้ใจที่เพชรยนต์ได้ไม่มีการชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมแน่นอน เรานี้มาดูสภาพอรอบคันสวยๆก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทานะพี่นะ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ กระจกปรับและมองข้างได้ไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้สภาพดูขอบแม็กสวยๆนะครับ เดิมๆเลย สภาพกริปตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ นะ มันจะมี สอง ตัวคืออ่ามันมีตัวของ CRV ตัวนี้นะครับ เป็นออฟโรดสครับขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหน้า นะครับ ดูสภาพโดยรวมก่อนนะครับ สภาพรอบคัน อ่าตัวนี้มีเอาวางขึ้นมาใหม่แล้ว ก็คือว่ามีการเก็บทำความสะอาด แล้วก็ทำสีเป็นรอยนิดหน่อยเนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ใครสนใจนะ รถ Honda CRV ตัวนี้ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด เจ็ด สาม สาม สอง หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ เอส ยู วี แล้วก็รู้แล้วสภาพนะ แล้วก็ลักษณะของตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่อเนกประสงค์นะครับ ตัวไฟหน้าครับเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก นะครับตัวหน้าชุดตัวหน้าสวยเลยชุดแต่งของ CRV ของตัว Honda นะครับ ตัวนี้เป็นชุดคอมเมียมตัว Honda นะ เป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ไม่มีสภาพขยับเขยื้อนนะ สภาพรอยส่วนควบต่างๆนะครับ ไม่มีขยับเขยื้อนไม่มีโป่งนะครับ แนบสนิทนะครับ ตัวนี้ชุดแต่งออฟรอบตัวนี้เป็นขอบดำนะครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด ครับ ตัวนี้ นะครับสวยๆเลย แล้วก็ซีลเดิมกระจกเดิมๆนะครับของตัว Honda นะครับ ทางด้านข้างฝาจับเป็นสีเดียวกับ ตัวรถนะครับ นะครับ กระจกก็เป็นซีลเดิมของตัว Honda นะครับ รอบคันเลยทั้งสองข้าง อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับ นี่ ฝั่งซ้าย ตัวกระจกต่างๆซีลเดิมนะครับ สภาพล้อทั้งสี่ล้อนะครับ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขูดเขียนนะครับ ตัวนี้ นะครับซุ้มล้อต่างๆข้างในไม่มีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ เรามาดูส่วนของตัว ยู เอส วี เรารู้แล้วความสภาพมันค่อนข้างกว้างอยู่แล้วครับ ดูกดเปิดมานะครับ โดยภายในไม่ต้องครบนะครับ ตัวหลังพับได้นะพี่นะ หลังพับได้นะครับคอนโซลใน นี่นะรถเจ็ดที่นั่งนะครับ สภาพกิ๊บๆเลยตัวนี้ ด้านท้ายนะครับ เหมาะสำหรับตัวนี้เป็นยางอะไหล่นะครับ ปกตินะครับ ตัวนี้ที่นั่งนะครับ สภาพเดิมๆเลย พี่ดูรอบคันน็อตนะครับน็อตไม่มีการเปลี่ยนนะ รอยจุดอาร์คต่างๆของโรงงานยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ รอยน็อตต่างๆด้านข้างนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนนะครับ สีเดิมๆจากโรงงานนะครับ สภาพดูกริบๆครับ รอยอาร์คเหมือนเดิมนะนี่ ไม่มีการเคาะนะครับ ไม่มีการชนนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนอะไรในส่วนของตัวนี้นะ ดูรอบข้างนะครับก่อนรอยอาร์คต่างๆของโรงงานยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ เส้นตียาวๆเลย ที่ดูสภาพนะครับ สภาพ ปกติ อ่า ตัวกดรีโมทนะครับ ตรงนี้ อืมโอเคปกตินะครับ โดยรอบแล้วตัวนี้จะมีแต่งในส่วนของ ตัวไฟถอยจอดนะครับ และ นะครับสภาพนะดูเส้นต่างๆนะครับ ไม่มีการรอยยอยแยกรอยใหญ่นะครับ อ่าโตโยต้าเหมือนเดิมนะครับ ถึง ประตูทั้งสี่ข้างนะครับล้อแม็กผมให้ดูทั้งสี่ล้อเลยเมื่อกี้ทั้งสองล้อสามล้อที่สามนะครับคือส่วนต่างยังเหมือนเดิมเลยพี่นะ ตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับคลิปเลยนะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าอยู่แล้ว ล้อแม็กนะครับ อืมโอเคเรามาดูภายในกันนะครับออปชั่นแล้วก็สภาพ ผ่านการใช้งานมาหรือเปล่านี่ครับเข้ามาเป็นตัวนี้นะครับ รอยประตูก่อนดูรอยประตูแล้วครับสภาพนะครับเราให้เห็นทุกจุดกันเลยนะครับถ้ามาดูอย่างจริงๆนี่คือบางบางคนเขาดูในการรีวิวเนี่ยเขาสามารถจองรถได้เลยนะ เพราะสภาพไม่แตกต่างกันกับที่เราจะมาดูเองนะครับเพราะผมจะใช้ดูทุกมุมเลย นะครับตัวนี้เป็นบังคับอ่ากระจกอยู่แล้วเงาเงาคลิปๆเลย เดิมนะครับทำความสะอาด ส่วนความสะดวกที่วางแก้วต่างๆนะครับชุดลำโพง จะซับ นี้น้อยๆนะครับ ตัวนี้ จุดก็ปรับกระจกซ้ายขวานะครับ ตัว control กระจก นะครับตัวล็อกกระจกนะครับเข้ามาก็เป็นตัวปุ่ม push start เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction พร้อมด้วยชุดคู่หนังเบาะหน้าสวยๆนะครับตึงๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะไม่มีรอยย่นไม่มีอะไรนะครับคอนโซลหน้าไม่มีรอยเปื้อนอะไรต่างๆนะครับ จอ นะครับ เป็นเกียร์ตัวนี้ เกียร์ที่สูงขึ้นมาหน่อย ดึงมาตรงนะครับ Air Auto นะครับ หน้าจอสัมผัสรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เรียบร้อย ตัวนี้นะครับแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ให้ ซ้ายขวาเลยนะครับเป็นตัวในส่วนของอ จอด เป็นตัวนี้แล้วแล้วก็มีในส่วนของ บังคับนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ เลื่อนได้เก็บได้มีช่องข้างในนะครับ นี่ นะครับ สวยๆเลยตัวนี้ออปชั่นต่างๆนะครับเป็นระบบ ตัว control ด้วยพวงมาลัยนะครับโทรศัพท์ฟังออกเสียงต่างๆนะครับแล้วก็ระบบ เซตระบบรีเซ็ตนะครับตัวปรับต่างๆนะครับหน้าจอเป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า ตัวกด ส่วนของ ซี อาร์ ที วี อาร์ นะครับตัวนี้นะ นี่ เรามาดูตัวด้านข้างนะครับชุดความปลอดภัยเป็นปกติครับสี่เสาเลย เอ บี เอส เจ็ดจุดนะครับ ตัวนี้เรามาดูโครงสร้างกันด้านข้างว่ามีการชนไหมไม่มีการย้ายดูรอยน็อตต่างๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการไข เปลี่ยนทั้งนั้นนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยสติ๊กเกอร์ หรือตัวอะไรยังอยู่เป็นปกตินะครับอันนี้คือฝั่งด้านคนขับนะ เราย้ายไปดูฝั่งในส่วนของ ด้านข้างคนขับนะครับรอยประตูต่างๆเพราะว่าเราจะดูโครงสร้างว่าตัวซ้าย ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย มีการชนมาอะไรไหมเข้าเปิดดูก็ให้ให้เห็นสภาพกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เงาเงาตัวกิฟเลยนะความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะครับเป็นปกตินะครับตัวต่างๆไม่มีรอยเปื้อนนะเบาะผมบอกแล้วไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ตัวนี้เป็นรอยหนัง สีเทาตัดสีดำหน่อยๆนะครับตัวหน้าเป็นตัวของปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับทั้งด้านขับข้างหน้านะโอเคเรามาดูด้านข้างนะครับที่ให้บูนะครับรอยน็อตต่างๆไม่มีการขยับขับเคลื่อนนะครับ ทั้งสองชุดเลยตัวนี้สติ๊กเกอร์ยังเหมือนเดิมนะครับอืม โอเคด้านหน้าเราดูครบแล้วเรากลับนี้เราไปดูด้านหลัง กว้างขวางสบายเลยครับเจ็ดที่นั่งของ เอส ยู วี มาดูสภาพเบาะนะครับเบาะใหม่กิ๊บๆเลยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะ ประตูนะครับ สภาพตามเดิมๆเลย นี่ นะครับสภาพดีนะตึงๆเลยหน้าซ้ายก็เหมือนกันลำโพงมดครบสี่ด้านแล้วก็มีตัวแซกอีกสี่ตัวนะครับ แล้วก็ที่ด้านด้านหลัง นะครับเจ็ดที่นั่ง สภาพดีๆหนังครับหนังไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับมาพร้อมกับแอร์ออโต้ข้างด้านหลังนะครับแล้วก็ในส่วนของอที่ชาร์จไฟ สองจุดห้า แอมป์สองตัว นี่ ยู เอส บี ครับนี่ ใส่ได้ครบตัวนี้ออปชั่นครบครับรถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวนะเจ็ดที่นั่งครับไปไหนเดินทางไกลๆไปได้หลายคนรถคันเดียวไม่ต้องเปลืองน้ำมันนั่งรถไปหลายคันนะครับคันนี้ก็ครบเดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวเครื่องกันครับว่า สองจุดสี่ อี เนี่ย สภาพห้องเครื่องเนี่ยที่รับประกันว่าไม่มีการชนเนี่ยอ่าดูโดยโดยรวมแล้วเป็นยังไงนะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับ ตรงนี้เราจะมาถ่ายดูในส่วนของอ่า ของเหลวในห้องเครื่องนะครับ ไม่มีการไหลเยิ้มอะไรต่างๆนะ ในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องหรือตัวในส่วนของเช็คนะครับ แล้วมาดูสภาพภายในนะครับ ที่ว่าไม่มีการชนหนักครับ รอยอาร์คจากโรงงานต่างๆยังอยู่นะ รอยน็อตด้านในนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนนะครับ รอยฝากระโปรงก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ รูเดิมๆจากโรงงานไม่มีการเคาะนะครับ รูไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ตัวอุปกรณ์ต่างๆครบครันนะครับ นี่อุปกรณ์ใหม่ๆครบครันเลย รักษาดูดีดูก็สีตรงกลางนะครับ ดูรอยน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนนะ รอยอาร์คต่างๆของโรงงานยังเหมือนเดิมนะครับ รอยน็อตต่างๆด้านในไม่มีการเปลี่ยนไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ ฝากระโปรงไม่มีการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลย สภาพน่าใช้ครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ อี นะครับ เหมาะสำหรับขับระยะทางไกล นั่งหลายๆคนได้เจ็ดคนเลย เหมาะสำหรับครอบครัวครับ เป็นยังไงบ้างครับ ดูครบทั้งสามส่วนนะครับ สภาพรอบคัน สอง ออปชั่นภายใน สาม ห้องเครื่องนะครับ ที่รับประกันว่าไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับ รถคันนี้ใครสนใจยังไงครับ เข้ามาดูเข้ามาแวะชมได้ที่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะครับ เป็นสาขาที่สาม เรามีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อยห้าร้อย คันนะครับ แล้วแต่รุ่น แต่เป็นส่วนของ เอ อาร์ วี เนี่ย อยู่ทั้งแถบเลยครับ มีประมาณ สี่ห้า คันนะ ชอบใจสีตัวไหน ชอบใจเลขไมล์ตัวไหน ชอบใจราคาตัวไหนเข้ามาดูเข้ามาชมได้ ติดต่อผมก่อนได้ก่อนเลยครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด เจ็ด สาม สาม สอง หนึ่ง นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ยินดีให้คำปรึกษา นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยขออนุญาตให้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อเอาไว้แชร์ให้กับญาติพี่น้องที่สนใจเนาะ เขาหามองหาดูรถอยู่ ส่งให้เขาได้ดูได้ เราจะได้เป็นมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ครอบครัวของเพชรยนต์นะครับผม วันนี้สวัสดีครับ